สาวปฏิเสธ โดนห้ามเข้าบ้านเกิด หันพึ่งตาลีบันให้ทำคลอดในอัฟกานิสถาน เป็นรายงานของสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เนี่ยระบุว่านักข่าวสาวชาวนิวซีแลนด์ที่กำลังตั้งท้อง และถูกทางการของประเทศตัวเองเนี่ยปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศ เนื่องจากมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวด เธอเปิดเผยว่าตนได้รับข้อเสนอจากรัฐบาลตาลิบัน ให้เธอไปทำคลอดที่ประเทศอัฟกานิสถาน รายงานระบุว่าสาวตั้งท้องรายนี้มีชื่อว่าชาร์ลอตเบลลิส เธอเป็นนักข่าวที่ทำงานให้กับสำนักข่าวอัลจาซีราในประเทศอัฟกานิสถาน โดยหลังจากเธอกลับบ้านไปที่สำนักงานใหญ่ของอัลจาซีราในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ พบว่าตัวเองตั้งท้อง อย่างไรก็ตาม การตั้งท้องโดยยังไม่แต่งงานในประเทศกาตาร์ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ส่งผลให้เธอเก็บเรื่องดังกล่าวเป็นความลับ และตัดสินใจเตรียมเดินทางกลับนิวซีแลนด์บ้านเกิด แต่ต้องพบว่าทางการนิวซีแลนด์เนี่ยปฏิเสธปฏิเสธไม่ให้เธอเข้าประเทศ เนื่องจากมาตรการโควิดที่เข้มงวดมาก เอาไงกันดี เบลลิสเผยว่า ตนได้รับข้อเสนอให้เข้าประเทศจากรัฐบาลทาลิบันในอัฟกานิสถานให้เธอเข้าประเทศและก็ไปทำคลอดที่นั่นได้ เธอระบุว่า โทรหาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มตาลิบันที่เธอเคยติดต่อไปขอสัมภาษณ์ เกี่ยวกับสิทธิของผู้หญิงและเด็กเกี่ยวกับปัญหาของเธอ และได้รับการตอบรับให้ไปทำคลอดที่อัฟกานิสถานเป็นอย่างดี เธอบอกว่าในช่วงเวลาที่ฉันต้องการรัฐบาลนิวซีแลนด์บอกว่าคุณไม่เป็นที่ต้อนรับที่นี่ เมื่อตาลิบันยื่นข้อเสนอให้ที่พักพิง คุณที่เป็นผู้หญิงท้องแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน คุณจะรู้เลยว่าสถานการณ์ของคุณน่ะมันแย่แค่ไหน เบลลิสระบุว่ามันเป็นเรื่องตลกร้ายๆมาก ที่เธอซึ่งเคยถามถึงกลุ่มตาลิบันเกี่ยวกับสิทธิของผู้หญิง แต่ตอนนี้เธอกลับต้องตั้งคำถามเดียวกันกับรัฐบาลบ้านเกิดของเธอเอง ทั้งนี้เธอระบุว่าที่เรื่องของเธอเนี่ยกลายเป็นข่าวใหญ่ เธอได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นิวซีแลนด์ ซึ่งแจ้งว่าใบสมัครเธอถูกปฏิเสธก่อนหน้านั้น กำลังถูกทบทวนใหม่ ทั้งนี้ประเทศนิวซีแลนด์กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน จนต้องยกเลิกแผนการผ่อนคลาย ในการรับชาวนิวซีแลนด์ที่จะเดินทางกลับประเทศ และปิดชายแดนลงสำหรับทุกคนที่ไม่มีการจอง เพื่อเข้าสู่การกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้ ยกเว้นแต่จะเป็นกรณีฉุกเฉิน นี่ก็เป็นอีกมุมมองที่เราก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ